ตัวนี้ก็เป็นจอ Android Kensent นะฮะ เป็น สอง ซี พี ยู นะฮะ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ หน้าจอ คิว แอล อี ดี เป็นระบบ ทู เค เลยนะครับ ภาพคมชัดสวยมากนะครับ ดูการติดตั้งด้านหลังนะฝาเรียบอย่างนี้เลยนะครับ จุดเด่นของตัวของจอ Kensent ก็คือหน้าจอคมชัดมากนะครับ แอปต่างๆที่อยู่ตรงนี้เนี่ยสามารถโยกย้ายได้หมดเลย และตัวเครื่องเนี่ยรองรับ สามร้อยหกสิบ องศาในตัวด้วยนะครับ วันหน้าเราจะมาเพิ่มเติมก็ได้นะครับอ่าเดี๋ยวมาเปิด YouTube ที่ไม่มีโฆษณานะฮะ แบบล้างแอปทุกอย่างหมดนะครับ ดูนะฮะ ถ้า ซี พี ยู เดียวจะทำไม่ได้ขนาดนี้นะฮะ นี่เป็น สอง ซี พี ยู นะฮะ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะฮะ สองตัวนะครับ เป็น สี่ กิกะเฮิรตซ์ เลยนะฮะ เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ต่อไปมาดูในส่วนของ Google Map นะครับ นี่เปิดแบบสดๆเลยนะครับ อ่า ไปแฟชั่นไอแลนด์ นี่ครับ มันก็จะนำทางให้เลย
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามซอยหมู่บ้านมโนรมย์สี่
นะแบ่งสองหน้าจอ
ซอยเลียบคลองสอง สิบเก้า เข้าสู่ถนนเลียบคลองสอง
นี่ครับพอแบ่งสองหน้าจอนี่ก็เล่นไปไป เอาเพลง
ลาแสดงบ่ต้องแกล้งทำเป็น
นี่ control พวงมาลัย
ฮักกัน
ใช้งานได้หมด
ให้คิดว่าสวรรค์
ยกเลิกสองหน้าจอ
เพิ่นให้อยู่นำกันเนาะส่ำนี้
อ่า นะครับ
ก็สิพยายามทำใจ
มาดูกล้องมองหลังนะครับ กล้องมองหลังเนี่ยเลี้ยวตามพวงมาลัยนะฮะ ภาพชัดมากดูเดี๋ยวมุมมองกว้างมากจริงๆเลยดูนะฮะ
คือเสียว่าศาสตร์นี้เฮาสองบ่เคย
นะ ภาพชัดสุดๆเลย
ฮักกัน
อ่า เนี่ยระหว่างฟังเพลงกด Lane Watch นะครับ นะ Lane Watch ก็มานะครับ ตีไฟเลี้ยวนะครับ Lane Watch ก็มานะครับ นะครับ อ่านี่แอปพลิเคชันต่างๆข้างในทุกอย่างโหลดได้หมดนะครับ อยู่ใน Play Store ทุกอย่าง นะลงชื่อเข้าใช้ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าท็อปสุดแล้ว เจ๋งที่สุดแล้ว ขายดีมากนะครับ เดี๋ยวมาดูกล้องด้านหลังเอาอีกทีนะครับ